ไปบวชวันที่ 30 อะ ผมจะพาไปด้วย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ทางบ้านทุกคน มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง
พาไปลูกเขาไปทรมาน
ที่มันกำลังประดับประดาตกแต่ง
ทรมานได้
ใส่โต๊ะหมู่พี่น้อง ใส่นี่
ทรมานได้บุญเด้
ซอยกัน
โอ้
ร่วมแรงร่วมใจกัน
กลัวอะไร
รักษาเลยครับ
คือตอนนี้ก็ใส่ทั้งแบบ
โอ้
ลงไปเลย
ไปพอเราไปขายของข้าง
ไล่มาเรื่อยๆ ไม่ทำอะไรเลย เอามันมือกันนี่ไล่
ไม่ได้เลย
ไม่ตู้ นี่อะไร ไอ้ตัวนี้ยาวมันเสียบมาถึงไหน โลกมันถึงโลกนี่ แล้วมันเป็นโลก
ไม่
เราก็เอาไม้เสียบไม้เดียว ไม่ต้องเสียบเยอะขนาดนั้นเนี่ย เสียบตามไล่มาเรื่อยๆ
ตกแต่งสถานที่พี่น้องเอ้ย เทศมหาชาติ คือวันที่ 4 มื้อแลง สิแห่ผะเหวดเข้าเมือง ภาพผะเหวดก็ยังบ่ทันเห็นอยู่ จักอยู่ไส สถานที่ก็เตรียมเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้เกือบเรียบร้อยแล้ว ปีนี้ถือว่าเฮ็ดอลังการใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมา เพิ่นสิฉลองหอกลองพร้อม <coughs> หอกลองสร้างใหม่เพิ่นฉลองพร้อม ปีนี้ถือว่าเฮ็ดสุดยอดอยู่ เดี๋ยวมาร่วมนำเพิ่นปกติก็บ่ได้มาดอกกำลังได้มา ปกติก็อยู่กรุงเทพ กำลังย้ายมาบ้าน 4-5บ่ทันถึง5 เดือนดอก4 เดือนกว่าๆก็เลยมาซอยเพิ่น ถือว่าเฮ็ดสุดยอดอยู่พี่น้องเอ้ย อลังการงานสร้างอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่ครัว เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หยังกินกำลังห่อข้าวต้ม กำลังขมักเขม้น <coughs> เฮ็ดครัวใส่เพลกัน คือหอมแต่ว่า แบ่งไว้ให้โยมหน่อยเด้อ <laughs>
กินบ่เบิดดอก
แบ่งให้โยม โยมเห็นบักหอยก็ว่า <laughs> น้ำลายไหลแล้วก็ส่วนบักฮง
กินบ่เบิดดอก
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องบักหอยบักหอยบักหอย ต้มหอยใส่เพล
ไปกินมาเสียเฮ้ย
จะมาเว้าเลย
คนสิอยากน้ำ
มือพุ่นเข้ามือนี่คอยนั่ง
ตำส้มบักหุ่งเผ็ดๆนี่โอ้ยคัก
นี่ว่าคอยตีกับพวก
มันเฮ็ดออกบ่แล้วเงินเรา
ขนาดเลย
เก็บดากนั่งเฮ็ดแมงมุมจะไว้ตะวัน วันที่เท่าไหร่ นั่งสัญญาจะมาหอดหาโมงแรงทุก
บ่แม่นบ่แก้
เขาเก็บเดี๋ยวแกซื้อมาอยู่
กำลังห่อขนมข้าวต้มอยู่พี่น้อง
เข้าบ้านก็ห้อนเนี่ย
คือว่าลูกสาวมันไปกรุงเทพ
อีนั่นอีเบลมันไปแล้ว
มันไปส่งลูก
อีแต่กับเพชรงานต้นนี่สิ ไปบ้านน้องกอติ โอ้บ่ไป จะเดายังมาเอาเบอร์โทรเลย
เดี๋ยวสิโทรให้ไม่ต้องเดาเดี๋ยวสิโทรให้
กันนั่นนะจะเดา
เดี๋ยวเดาสุก
เจ้านั่นนะ
เราต้องใส่เป็นตอน
อันนี้ตอนมะพร้าวนะ
คือแนมบ่เห็น
เฮ็ดเป็นหน่วยเลยเหรอ
มันจัง
แต่เสร็จแล้วไว้ชะเลไว้ชะล่าจะคือเราบ่เห็นนี่อย่างต้นมะพร้าวตอนนี้ก็
สิเป็นตาแซ่บ
ไปเปิดเนาะสิปูเนาะไปเอาวัน
บ่เห็น
เนี่ยกระต่าย ไปหาเขาโอ้นน่ะดีกระต่ายมาหรอกเออน่ะดีไปหาข้าวมากันนี่เสร็จลุงสีก็ค่อยพี่กันเลยข้าวหลายแม่เซ็ตแน่เซ็ตแน่มึงไป
มีอยู่ตาย แห้ง
นั่น
แห้งก่อน
เซ็ตแน่กิน
เพิ่นล้างแล้ว
โอ้จ้า
แม่อันนึงอยู่ใส่เพิ่นล้างอยู่มื้อเช้านี่
มันบ่ค่อยรับ
อันนี้ล่ะเพิ่นล้างแล้ว
ห่อข้าวต้มเขมร
กระต่ายนะข่อยบ่อยากแบกของมาว่าของข่อยนี่
ข้าวต้มเขมรได้กี่บ่มีดอกลาวนี่
ว้าย
ทุกมื้อนี้ลาวก็กินเป็นแล้วทุกมื้อ
สะใจได้แล้ว
อืม
ลาวบักอย่างมัก
ลาว ลาวกินซื่อๆลาวห่อเป็นได้อยู่ซุมื้อนี้ระบาดมาฮอดลาวแล้ว
เพราะว่าล้างน้ำมันสิ
เห็นแต่เขมร
ล้างน้ำแล้วมียาโจ
นั่นเด็กเธอจ๋านี่เขาก็เล่นนั่นนะ
ยาโจล้างน้ำแล้วมันค่อยอันนี้
แม่น
มีแต่ฝุ่น
มานี่
ยัง
ดังน้ำเพิ่น
ดังเพิ่นมาดังอยู่ใส่
ดังเอ๊ะก็เช้ามาเนี่ย แล้วข้าวไปใส่ดัง นี่เราเอาหอมมาอยู่ถึงแม่มาแล้ว
อันนี้นะเพิ่นเจดังมานี่
ว่ามันส้มปลา
เอานี่ข้าวต้มบ้านเฮาอันนี้
ข้าวต้มบ้านเฮา
เออ
ใช่นั่นดังอันนี้บ่แม่นเกิดดอก
ญี่ปุ่นข้าวต้มเขมร
เขมรว่าข้าวต้มออกพะนั่นเนี่ย
ต้องเอาหมูนี่ ดังมูนี่บ่เกินบ่เกิดบ่เกิดดัง
โ
เจ้าเอาไปเอาน้องเจ้า
อเค
ดังคือบ่คือเรื่องหมูนี่บ่เกิด
อันนี้เข้ม
อันนี้มารับเด้อต้นมารับบอกแล้ว
แต่ยังข้าวมันข้าวไป
มันบ่ค่อยเฮ็ดมันบ่ค่อย
เจ้าเฮ็ดอันแล้วติจ้ะ ผ่าแม่
นั่นคือว่าแล้วแล้วเฮ็ดอีหยังเฮ็ดขมาดก็ไม่ฮอกก็ต้มเอาบุญก่อน
โอ้ย
อันไปจับแบบเจ้าจับกับอันคอยจับน่ะนะ สากล้วยกล้วย
อืม
พูดไปหาข้าวต้มข้าวไฟ อย่ามาสมองอยู่นี่
วันนี้กันเป็นไปที่
เออมีการไปนั่งฟังผู้เดียวเขาบอกให้มาห่อข้าวต้มน้ำกัน
ไปรุ่นเว้ยคน
เออทราบพูด เก้า มารถอะไร มารถอะไร ไม่เอาอ่ะดังบ้านที่ของให้พี่ได้ไหม
เดี๋ยวมาเทน้ำแล้วก็ตกอันนี้
งานอันหมู่นั่นพ่อข้าวอยู่
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งให้ขอคนละไลค์ด้วยครับเด้อ พอกันไปนะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เจ้าหาคนแต่บ่มีหาฮีโร่ฮีโร่